ตลาดเลย
อ๋ออันนี้ลงสะพานแล้ว มาจากพิจิตรนะสี่แยกเมื่อกี้อะไรเนาะ
สี่แยกสิริวัฒน์
เออ พอลงสะพานปุ๊บ ชิดซ้ายเลยนะจ๊ะระวังรถ ข้างหลังด้วย ชิดซ้ายจ้ะชิดซ้าย ข้างหน้าเป็น
ทางรถไฟ
ละทางรถไฟไม่ใช่นะห้ามข้ามไปนะ อ้าวอันนี้เป็นตลาด
แหวกตลาดเลย
ทะลุตลาดไปเลยจ้า ตรงไปเรื่อยๆนะ เราก็ผ่านตลาดมาเรื่อยๆ ถ้าลงสะพานมาแล้วเราก็สังเกตวัดอยู่ซ้ายมือเนาะ
อืมเนี่ยวัด
วัดอยู่ข้างหน้าแล้วเห็น ช่อฟ้าใบละกาแล้ว เอาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ได้ไหมออมสินเนี่ย
ตรงไปหมดเลยสุดเลย
อ๋อเหรอ วัดตะพานหินนะคะ ไม่ใช่วัดเทวประสาทนะ ไม่ใช่วัดที่มีพระองค์ใหญ่นะจ๊ะ อ้าวพี่เสือไม่ขายเหรอ เจอโรงแรมนิวหัวหินแล้ว สุดทางแล้วเนาะไม่ไปไหนไม่ได้แล้วเนาะสุดทางก็เลยโดนบังคับเลี้ยวซ้าย
ใช่ วัดอยู่ขวามือแล้ว อือหือ
แต่จริงๆทางนี้มันก็จะซอกแซกมันจะเบียดเสียดนิดหน่อยซ้ายห่าง แต่เราก็ เลี้ยวซ้ายตรงไหนก็ได้นะดูแล้วเลี้ยวขวานะคะไปเชข้างหน้าเป็นแม่น้ำ
เลี้ยวขวา ใช่เลี้ยวซ้ายตรงไหนก็ได้ซอยไหนก็ได้ ถ้าอยากจะเลี้ยวอะนะ
ไปชนแม่น้ำนี่ตลาดสดซ้ายมือหลังตลาดก็จะเป็นแม่น้ำ พอถึงมือถือปุ๊บขวามือเป็นวัดเลยวัดแล้ววัดแล้ว ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้า
วัดตะพานหิน
วัดตะพานหินนะจ้า
มีศาลาเดียว
ศาลาอยู่ซ้ายมือนะจ้าศาลาเดียวจ้า